วันที่ สิบเอ็ด น้ำมันงาเกาหลี ใส่นิดเดียว แต่หอมทั้งบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเครื่องปรุงอีกหนึ่งอย่าง ที่คนเกาหลีถือว่าเป็นกลิ่นประจำครัว นั่นก็คือ น้ำมันงาเกาหลี หลายคนเคยเจอเหมือนกันไหมคะ ซื้อน้ำมันงามา ตั้งใจจะทำอาหารเกาหลี แต่พอใส่ลงไป กลิ่นแรง เหม็นเขียว จนอาหารเสียรส ความจริงแล้ว น้ำมันงาไม่ใช่เครื่องปรุงที่ใส่เยอะได้ โดยเฉพาะน้ำมันงาเกาหลีที่กลิ่นจะชัดมาก คนเกาหลีจะใช้น้ำมันงาแค่แตะกลิ่น ไม่ใช่ใส่เพื่อให้มัน หรือใส่เพื่อความเผ็ดร้อน แต่ใส่เพื่อปิดท้ายรสชาติ ในชีวิตจริง น้ำมันงาจะถูกใส่ตอนสุดท้ายของการปรุง หลังจากปิดไฟแล้ว หรือใส่แค่ไม่กี่หยด คลุกกับผัก คลุกกับเนื้อ กลิ่นจะหอมทันที โดยไม่กลบวัตถุดิบ นี่คือเหตุผลที่ อาหารเกาหลีหลายเมนู แม้หน้าตาธรรมดา แต่กลิ่นชวนกินมาก อีกอย่างที่คนมักพลาดคือ เอาน้ำมันงาไปผัดไฟแรง ซึ่งจริงๆ แล้ว น้ำมันงาไม่เหมาะกับไฟแรง เพราะจะไหม้กลิ่นเร็ว และทำให้ขม ในครัวเกาหลีจะใช้น้ำมันพืชธรรมดาผัดก่อน แล้วค่อยใส่น้ำมันงาตอนท้าย นี่คือเคล็ดลับเล็กๆ ที่ร้านอาหารใช้เหมือนกัน น้ำมันงาเกาหลีที่ดี กลิ่นจะหอมอบอุ่น ไม่ฉุน ไม่เหม็นหืน ถ้าเปิดฝาแล้วกลิ่นแรงจนแสบจมูก แสดงว่าอาจไม่เหมาะกับการทำอาหารเกาหลีแบบบ้านๆ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากบอกคือ น้ำมันงาเปิดแล้ว ควรปิดฝาให้แน่น เก็บในที่เย็น หรือแช่ตู้เย็น จะช่วยรักษากลิ่นได้นานขึ้น เพราะสำหรับคนเกาหลี น้ำมันงาไม่ใช่แค่เครื่องปรุง แต่เป็นกลิ่นของความอบอุ่น กลิ่นของมื้ออาหารที่บ้าน พรุ่งนี้เราจะไปต่อกันที่พริกป่นเกาหลี ว่าทำไมถึงเผ็ดนุ่ม ไม่แสบลิ้น และเลือกยังไงให้เหมาะกับแต่ละเมนู ใครกำลังเริ่มทำอาหารเกาหลีจำไว้อย่างหนึ่งนะคะ เครื่องปรุงที่ดีไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ แค่ใช้ถูกจังหวะ อาหารก็อร่อยขึ้นทันทีค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หมิวด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าพร้อมเนื้อหาสาระดีๆ ค่ะ